สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชน ที่รัก ทุกท่านครับ วันนี้คณะกรรมาธิการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นและการปกครองรูปแบบพิเศษ ได้มีการประชุมคณะกรรมาธิการ ในเรื่องราวที่มี ประเด็นร้องเรียนมาจากการสอบ เลื่อนตำแหน่งของเจ้าพนักงานส่วนท้องถิ่น ในการดำเนินการในวันนี้เนี่ยเราได้เรียกทั้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้จัดสอบ ก็คือ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เข้ามาชี้แจงตามประเด็นข้อร้องเรียนในเรื่องของการผิดปกติ ในคะแนนและการจัดสอบ ซึ่งข้อร้องเรียนก็มีหลายประเด็นและก็วันนี้เนี่ย ทางคณะกรรมาธิการได้เรียก ข้อสอบ เรียกกระดาษคำตอบ เรียกการให้คะแนน มาแสดงในที่ประชุมของคณะกรรมาธิการเพื่อให้ผู้ร้องเรียน ห้าสิบสี่ ท่านวันนี้ได้ตรวจสอบ คำตอบคำถามและก็คำตอบของตนเองว่า ทำไมมีเหตุผลอย่างไรที่ได้คะแนนไม่ตรง ตามที่เชื่อว่าทำข้อสอบได้ วันนี้ก็พบข้อเท็จจริง หลายประการที่มีลักษณะผิดปกติ ก็คือพี่น้องที่มาร้องเรียน ยืนยันว่าบางข้อสอบที่ได้มาดูเนี่ยไม่ใช่ข้อสอบของตนเองในวันสอบ รายละเอียดรายละเอียดทั้งหลายที่จะ เสนอต่อพี่น้องสื่อมวลชนในวันนี้ก็อยากจะให้ท่านประธานคณะกรรมาธิการที่ดินท่านsugarno mathaเป็นผู้ แถลงต่อพี่น้องครับเชิญท่านประธานครับ
ท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับด้วยวันนี้เป็นเป็นครั้งที่สองนะครับที่เรา เรียก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นนะครับท่าน อธิบดีนะครับส่งท่านรองสิริวัฒน์นะครับมาเป็นตัวแทนของกรมและก็เราได้เชิญ ผู้ที่ออกข้อสอบนะครับดำเนินการข้อสอบก็คือมหาวิทยาลัยเกษตร ข้อสังเกตที่เรา ได้พิจารณาเนื่องจากว่าเราส่งรายชื่อของผู้ร้องทั้งหมดห้าสิบสี่คน นะครับไปทางม.เกษตรนะครับเพื่อให้เอากระดาษคำถามและกระดาษคำตอบทั้งชุด A ชุด B ชุด C มาดูนะครับในห้องประชุมกรรมาธิการนะครับซึ่งจากผู้ร้องรายชื่อที่เราส่งไปห้าสิบสี่ท่านนี้เนื่องจากว่าได้ทางผู้ร้องเนี่ยได้ร้องไปยังศาลปกครองด้วยนะครับซึ่งทางศาลปกครองหลายจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นครราชสีมาที่นครศรีธรรมราชนะครับก็มีบังคับ ขอเอกสารจากมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับทำให้วันนี้เนี่ย เราสามารถเปิดเอกสารข้อสอบที่เป็นกระดาษคำถามและกระดาษคำตอบได้เฉพาะเพียง สิบแปดรายเท่านั้นนะครับซึ่งในสิบแปดรายนั้นมีข้อสังเกตให้ เราเห็นก็คือว่า ประเด็นที่หนึ่งก็คือกระดาษคำถามไม่ตรงกับกระดาษคำถามในวันเข้าสอบจริง อันนี้ก็ที่เราเห็นนะครับซึ่ง หลายๆท่านที่เป็นตัวแทนห้าสิบสี่คนเนี่ยทุกคนได้เข้าไปดูแล้วยืนยันเป็นลายมืออักษรสามารถลงและลงเป็นลายมือในกระดาษคำถามว่าอันนี้ไม่ใช่ข้อสอบของตัวเองนะครับประเด็นที่สองคือกระดาษคำถาม ไม่ตรงกับตำแหน่งที่สอบเนื่องจากว่ามีผู้ร้องนะครับที่เป็นข้าราชการของเมืองพัทยาแปดท่านนะครับ ได้สอบแล้วก็ปรากฏว่ากระดาษคำถามกับ ที่มาสอบวันนั้นนะตำแหน่งไม่ตรง ท่านไปเป็นตำแหน่งของรองผู้ในการ สถานศึกษาซึ่งไม่ตรงกับสายสายงานแล้วก็มีการร้องซึ่งวันนี้ทางกรรมาธิการก็ได้เรียกให้ทางมหาวิทยาลัยเกษตร เอากระดาษคำถามประเด็น ที่ที่เป็นข้อข้อข้อสังเกตของผู้สอบนะครับที่เป็นเมืองพัทยามาให้ดูภายในเจ็ดวันนะครับ ส่วนประเด็นที่สามคือกระดาษคำถามมีร่องรอยพิรุธ หลายหลายจุดหลายตำแหน่งซึ่งทุกคนก็ลงนามไว้เป็นหลักฐานนะครับเช่น คนเขียนด้วยมือซ้ายแต่ขีดไปทางทางขวาซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าตัวเองเขียนด้วยมือซ้ายและกระดาษคำตอบคำถามที่มาดูที่ทำตำหนิเนี่ยไม่ใช่ของตัวเองอันนี้เขายืนยันไว้นะครับ ประเด็นที่สี่ ผลคะแนนไม่ตรงนะครับเนื่องจากว่ามี หลังจากที่ท่านพัฒนานะครับได้ตั้งกระทู้สดถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วหลังจากนั้นท่านรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการไปที่ทางกรมให้ทางกรมประสานไปทางมวิทยาลัยเกษตรนะครับให้ไป ให้เปิดเผยข้อข้อมูลคะแนนที่ได้นะครับคือคะแนนไม่ตรง ของวันนี้กับคะแนนที่ตรวจทางเว็บไซต์ไม่ตรงกันนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือ มีการทับ มีบางส่วนนะครับคำเฉลยกำกวม ทำให้บางคนที่ได้คะแนน เอ่อคะแนนได้ เจ็ดสิบห้า จุดเจ็ดห้า อย่างนี้สมมติว่าเหลืออีกนิดนึงเขาก็จะผ่านเกณฑ์แล้ว ซึ่งพอคำเฉลยกำกวมตรงนี้ทำให้เขาเสียโอกาสที่จะได้ผ่านเกณฑ์เกณฑ์ในการสอบนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือ ข้อสังเกตก็คือมีการ สูตรการคิดก็คือ คะแนนปรนัย นะอัตนัยอัตนัยมีกรรมการสามคน ซึ่งตอนแรกทุกคนที่ผู้สอบก็ไม่รู้สูตรวิธีคิดอย่างไร วันนี้ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็ได้มาเปิดเผยสูตรการคิดคะแนนนะครับคำตอบที่ของกรรมการมาให้เนี่ยบางคนข้องใจในเรื่อง กระดาษคำคำตอบของปรนัยอัตนัยเนี่ยสามคนลายเซ็นคนเดียวกันอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่ทุกคนก็ลงนามไปไว้นะครับซึ่งทางคณะกรรมาธิการ การกระจายอำนาจ การปกครองส่วนท้องถิ่นและการบริหารการรูปแบบพิเศษก็ได้ทำทำเต็มที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ เรามีมติของคณะกรรมาธิการนะครับว่า ให้เปิดเผยชวเลขในการประชุมทั้งหมดเพื่อ ให้คณะข้าราชการที่มาร้องเรียนทั้งหมดเนี่ย สามารถเอาบันทึกการประชุมชวเลขตรงนี้ไปแจ้งความเป็นหลักฐานในการดำเนินการต่อไปเพราะเราเชื่อว่าค่อนข้างมีปัญหาในการสอบในครั้งนี้นะครับ ผมคิดว่าครั้งต่อไปก็คือหน้าที่ของกรรมาธิการเราได้ดำเนินการอย่างเต็มที่แล้วต่อไปเป็นหน้าที่ของผู้ร้องนะครับที่จะต้องดำเนินการ ไปร้องต่อคณะกรรมการปปช.ต่อไปเพราะกรณีอย่างนี้เป็นการทุจริต เชิงนโยบายทุจริตข้อหาทุจริตก็ต้องไปฟ้องที่ปปช.ที่สนามบินน้ำซึ่งทุกคนรับทราบนะครับว่าเราได้ดำเนินการเต็มที่และก็หลักเอกสารหลักฐานทั้งหมดวันนี้เราได้ดูข้อสอบเราได้ดูกระดาษคำตอบเราได้ดูไปทำเป็นรายนามนะครับอันนี้ถือว่าเป็นความคืบหน้าระดับหนึ่งส่วนรายละเอียดครับต่อไปที่ท่านรองประธานอนุท้องถิ่นนะครับท่านพัฒนาสปโส ก็คงจะมีประเด็นนะครับเพราะท่านเป็นคนเปิดประเด็น ว่ามีการทุจริตในการสอบเรื่องขั้นอะไรนะครับผมจะขอโอกาสให้ท่านพัฒนาได้พูดและก็ อยากให้ตัวแทนของผู้ร้องนะครับได้มาร้องพูดคุยกับทางสื่อด้วยนะครับอันนี้ท่านจะได้ซักถามทางผู้ร้องว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับต่อไปขอเชิญท่านพัฒนา
ขอบคุณท่านประธาน สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชน ประเด็นนะครับผมผมจะสรุปประเด็นภาพรวมนะครับว่าตอนนี้กรรมาธิการเนี่ย ได้ทำสิ่งไหนบ้างนะครับ ประเด็นแรกนะครับเราต้องแยกการสอบในครั้งนี้เนี่ยออกเป็นสาม สามประเด็น นะครับเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือการสอบวันนี้เนี่ยที่ผู้ร้องที่ยืนอยู่ด้านหลังเนี่ย ก็คือเป็นสอบของผู้บริหารระดับสูงก็คืออบจ.เมืองพัทยาซึ่งจัดสอบโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้เนี่ยก็ได้มีข้อ สังเกตได้หลายประเด็นนะครับอย่างที่ท่านประธานสุกโนท่านท่านได้กล่าวเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็น ตำหนิในกระดาษคำถาม และหนักกว่านั้นก็คือผู้เข้าสอบบอกว่าไม่ใช่กระดาษคำถาม ของเขาในวันสอบ ตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากฝากไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และ ท่านประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะว่าท่านประยุทธ์ต้องเกี่ยวข้องครับเพราะว่าเป็นคนเปลี่ยนแปลงคำสั่งคสชแปดทับหกศูนย์ให้อำนาจในการจัดสอบจากจังหวัดกลับมาที่คณะกรรมการกลาง นี่แหละครับคือตัวปัญหาที่ผมตั้งกระทู้สดถาม ตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับท่านจะปฏิรูประบบข้าราชการ วันนี้ท่านต้องรีบกลับมาดูนะครับ โดยด่วนด้วย เพราะถ้าเป็น อย่างเช่นที่คณะกรรมการดูวันนี้นะครับว่ามีปัญหาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยเพราะมันบ่งบอกถึงอะไรหนึ่งเรื่องทุจริตเลยนะ สอง การสูญเสียโอกาสของผู้ที่ร้อง มันไม่ใช่แค่ห้าสิบสี่คนนะครับ ผู้ที่สูญเสียโอกาสอาจจะเป็นหมื่นๆคนที่เข้าสอบ นะครับประเด็นตรงนี้ผมอยากฝากท่านมทหนึ่งและท่านประยุทธ์จันทร์โอชา ผมอยากฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าเรื่องนี้ต้องช่วยกันตาม อำนาจบังคับของกรรมาธิการเรามีแค่นี้ครับ เราได้แจ้งผู้ร้องแล้วว่าเรามี อำนาจบังคับ เพราะศาลรัฐธรรมนูญท่านได้วินิจฉัยแล้วว่าอำนาจบังคับเรามันทำได้แค่นี้แม้แต่การเรียกเอกสารเนี่ย ก็ยังลำบาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่กรรมาธิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานสุกโน เวลานี้คือปิดสมัยประชุม แต่เรายังดำเนินการสิ่งต่างๆให้กับผู้ร้อง แล้วเรื่องต่อไปเรื่องมหาวิทยาลัยบูรพากับธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นประเด็นที่สองเนี่ย ทางคณะใหญ่เนี่ยได้มอบให้ผมซึ่งเป็นประธานอนุกรรมาธิการเราดำเนินการ นะครับศึกษาในการจัดสอบของเทศบาลกับองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยบูรพาและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งมีเรื่องร้องเรียนมากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงอยากกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าท่านต้องติดตามนะเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะครับเรา จะ ช่วย ผู้ที่เสียโอกาสอย่างเช่นผู้ที่เข้าสอบคัดเลือก ลำพังกรรมาธิการนะครับเรามีกรอบจำกัดในการดำเนินการ แต่ถ้ามีแรงผลักดันจากพี่น้องสื่อมวลชนผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะต้องกระจ่าง นะครับผมผมผมฝากทุกท่านนะครับพี่น้องสื่อมวลชนให้ความสนใจแล้วก็ ช่วยกันนะครับหาข้อมูล ทางกรรมาธิการเองนะครับเรายินดีมีรางวัลให้ผู้ที่หาข้อมูลและร่วมเป็นพยานในเรื่องนี้นะครับเรานั่งคุยกันนะครับ ท่านประธานบอกว่าเริ่มต้นที่ห้าหมื่นผมว่าน่าจะมีถึงแสนหนึ่งแสนบาทนะครับไม่จากหลายๆคนหลายๆท่านนะครับว่าให้มีข้อมูลในเรื่องทุจริตการจัดสอบข้าราชการนะครับทั้งสามมหาวิทยาลัย เรายังไม่ได้กล่าวหาว่ามหาวิทยาลัยทุจริตนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องการมีพยานและมีคนกล้านะครับซึ่งมาเป็นพยานผมเชื่อว่าหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเราจะรีบสรุปดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยด่วน แล้วก็แจ้งไปยังผู้ร้องว่า อำนาจของกรรมาธิการเรามีเพียงเท่านี้นะครับ เรียกดูเอกสารให้ทุกท่านวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านประธานใหญ่สุกโนเลยนะครับแล้วก็ทางสำนักเลขาด้วยฝ่ายเลขาของคณะนะครับเราได้ประสานมหาวิทยาลัยกับ กรมส่งเสริมด้วยความยากลำบากมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับผู้ที่ร้องเรียนว่า ผมเข้าใจหัวอกท่านนะครับเพราะฉะนั้น ทุกท่านก็ต้องเข้าใจ อำนาจบังคับของกรรมาธิการเราทำดีที่สุดได้เพียงเท่านี้นะครับผมกราบเรียนเบื้องต้นนะครับมีความคืบหน้าอย่างไร ในการที่ทางอนุจะดำเนินการศึกษา ของมหาวิทยาลัยบูรพาและมหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์เราจะแจ้งให้ทราบขอบคุณมากครับ
เรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่าน ท่านคณะกรรมาธิการซึ่งนำโดยท่าน สุกโน มัทา และสมาชิก ผู้เป็นตัวแทน ข้าราชการส่วนท้องถิ่น ที่สอบ สายงานผู้บริหารท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา จริงๆแล้ว ปัญหาเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานาน แต่ปีนี้ ถือว่าเป็นปีที่ดีที่สุด ที่พวกเราเห็นความผิดปกติ ที่ชัดเจน เนื่องจากว่า พวกเราที่สอบ กันทั้งหมดทั้งห้าสนามสอบ และที่สำคัญ พวกเราได้รวมตัวกัน เพื่อพิสูจน์ความจริง แต่ความจริงในส่วนของพวกเรา พวกเราก็ได้นำข้อมูลทั้งหมด ในการพิสูจน์ตรวจสอบ ผ่านขั้นตอนที่ถูกต้อง ตามระบบราชการ โดยเฉพาะ หน่วยงานที่สังกัดของตัวเอง คือกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ต่อจากนั้น เราก็ได้ดำเนินการ ตามสิทธิและอำนาจหน้าที่ของเรา โดยเฉพาะในส่วนที่พวกเราเองมีความประทับใจ และถือว่าเป็นสิ่งที่ จะเป็นทางออกที่ดีให้กับพวกเรา ก็คือ ชั้นคณะกรรมาธิการในวันนี้ ซึ่งพวกเราเอง ได้มาถึงตรงจุดนี้ สามครั้ง นับครั้งนี้ด้วย แต่ปัญหาจริงๆยังไม่สามารถยุติได้ ด้วยจากอำนาจหน้าที่ของท่านคณะกรรมการ ชั้นกรรมาธิการเอง แต่ในความรู้สึกของทุกคนในวันนี้ ที่มา รู้สึกประทับใจ และสิ่งที่พวกเราได้รับ อย่างน้อยก็ได้รับความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถดำเนินการจนถึงที่สุดได้ แต่อย่างไรก็ตามแต่ มติของที่ประชุมในวันนี้ ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ที่พวกเราจะ นำมาเป็นข้อมูล เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนต่อ เพื่อพิสูจน์ความจริง ให้กับผู้ร้อง ให้กับผู้สอบให้กับข้าราชการท้องถิ่น และที่สำคัญเพื่อประเทศชาติของเราขอบคุณครับ